ชานยอล EXO นะครับคอนเฟิร์มรับบทนำในผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในเกาหลีนะครับ ชานยอล EXO นะครับพร้อมแล้วนะครับสำหรับการท้าทายครั้งใหม่ในวงการบันเทิงนะครับด้วยการเดบิวต์ผลงานการแสดงจอเงินในเกาหลีนะครับผ่านภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับ The Box เมื่อช่วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ เอส เอ็ม Entertainment นะครับได้ยืนยันนะครับชานยอลเนี่ยจะร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง The Box ครับโดยตัวแทนเนี่ยได้เผยว่านะครับชานยอลเนี่ยตัดสินใจปรากฏตัวในภาพยนตร์ The Box นะครับและกำลังจะอยู่ในขั้นตอนของการสรุปรายละเอียดต่างๆนะครับ The Box นะครับจะเป็นภาพยนตร์แนวดนตรีนะครับที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักร้องนะครับผู้มีความทะเยอทะยานและโปรดิวเซอร์ที่เคยประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงนะครับทั้งสองเนี่ยได้เริ่มเดินทางบนเส้นทางดนตรีร่วมกันนะครับซึ่งผลงานดังกล่าวเนี่ยจะถูกถ่ายทอดด้วยฝีมือผู้กำกับนะครับผู้กำกับยองจองอุกนะครับที่เคยเป็นผู้อำนวยการการจัดการพิธีการเปิดปิดนะครับกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวนั่นเองนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับชานยอนเนี่ยจะรับบทนะครับนักร้องผู้ทะเยอทะยานในผลงานนี้เท่านั้นนะครับและรายงานเนี่ยได้ระบุว่านะครับเขาจะมีส่วนร่วมในการเรียบเรียงเพลงต่างๆนะครับที่เขาจะร้องในภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยนะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับชานยอนเนี่ยจะเคยแสดงในภาพยนตร์จีนนะครับในเรื่องชื่อว่านะครับ So I Married My Anti-Fan นะครับแต่ผลงาน The Box เนี่ยจะถือว่าเป็นผลงานภาพยนตร์เกาหลีเรื่องแรกของเขานะครับซึ่งภาพยนตร์ดังกล่าวเนี่ยวางแผนที่จะเริ่มถ่ายทำเนี่ยในกลางเดือนถึงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเนี่ยก็เป็นผลงานเรื่องแรกในเกาหลีก็ว่างั้นเถอะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับคอเกาหลีนะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ